และนี่คือคลิปรวมสุดยอดเครื่องสำอางใช้แล้วชอบประจำครึ่งปี สองพันยี่สิบสาม การันตีโดยมาดามเม้าท์จ้ะ สวัสดีทุกคนมาดามเม้าท์ อ่ะตามชื่อต้นคลิปเลยนะจ๊ะ คลิปนี้มาตามคำสัญญากับใช้แล้วชอบเครื่องสำอางประจำปี สองพันยี่สิบสาม ครึ่งปีแรกค่อนมาปีหลังแล้วนะทุกคน ขอโทษที่ทำช้านะ คือแบบลืมมากจริงๆ ปีนี้เป็นอะไรที่เยอะสิ่งมากๆ ต้องขอบคุณคนที่มาเตือนนะคะ เป็นคนดูนี่แหละมาเตือนว่าเจ๊อย่าลืมทำโอเคทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอเกริ่นก่อน ปีนี้เป็นปีที่เจ๊อายุ สี่สิบสาม ผิวแย่มาก แย่กว่าเดิมขึ้นไปอีก มีความแห้งสูง มีริ้วรอยสูง แล้วก็ต้องบำรุงแบบสูงมากถึงจะได้การแต่งหน้าที่แบบกริบๆเนียนๆแบบนี้นะ ต้องบำรุงสูงมาก ปีนี้เป็นปีที่เจ๊แต่งหน้าแบบสาวจีนอะแบบโตอินอะเยอะมากทุกคน ฉะนั้นสไตล์การแต่งหน้าก็จะไม่เหมือนปีก่อนๆที่แบบไปทางสายฝอหรือสายเกานะ ปีนี้จะโตอินแบบเต็มๆเลย และพวกเครื่องสำอางที่เป็นแบบหมวดที่ทำหน้าที่ปรับสภาพผิว กับการเตรียมผิวเนี่ยจะเป็นค่อนข้างของ counter brand หน่อย เพราะว่าผิวแย่แล้วจริงๆ ไม่สามารถใช้ของแบบเซเว่นได้ไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่ว่าผิวเจ๊มันแย่เกินกว่าที่จะใช้แบบเครื่องสำอางเซเว่นที่เป็นพวกรองพื้นหรืออะไรได้แล้วทุกคนมันเอาไม่อยู่จริงๆ ถ้าอยากได้งานเนี้ยบต้อง counter brand จริงๆค่ะทุกคน ไปดูกันตั้งแต่หมวดแรกตั้งแต่การเตรียมผิวจนไปถึง finish look เลยจ้ะไป ใช้แล้วชอบสกินแคร์เจ๊ทำไปแล้ว ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูไปดูก่อนได้นะจ๊ะ ฉะนั้นอันนี้เจ๊ก็จะต่อมาจากสกินแคร์เลยก็คือกันแดดจนไปถึงขั้นตอนการแต่งหน้าเลยนะ กันแดดที่ใช้สำหรับการเมคอัพด้วยในปีนี้เข้ามา สาม ตัวด้วยกันนะคะทุกคน เค เอ ยู วี Whitening Soft Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกนะจ๊ะ ตัวนี้คือเป็นตัวที่ติดโผมาทุกๆปีเลย เพราะว่าเป็นครีมกันแดดที่ประสิทธิภาพดี เนื้อครีมไม่ทำให้ผิววอกลอย ราคาเป็นมิตรด้วย ฉะนั้นใช้ดีและราคาดีด้วยก็เลยกลายเป็น the best ในหมวดของครีมกันแดด สองสาม ปีซ้อนแล้วนะจ๊ะ Her Highness Royal Hya Water Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกทุกคน ตัวนี้เป็นครีมกันแดดแบบไฮบริดประสิทธิภาพการกันแดดดี เนื้อครีมไม่ทำให้ผิวเปลี่ยนสี ไม่วอกไม่ลอย แล้วก็ทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นด้วย เจ๊สังเกตว่าถ้าเกิดว่าผิวแห้งมากๆ แล้วลงตัวเนี้ยทับตามเนี่ยผิวมันจะมีความชุ่มขึ้นมา แล้วก็จะทำให้การแต่งหน้าของเจ๊ดีขึ้นด้วยนะะตัวที่สามสำหรับกันแดด แอลลี่นะจ๊ะ เจล ยู วี X เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกนะ ประสิทธิภาพการกันแดดดีเหมือนกัน ไม่ทำให้วอกให้ลอย แล้วก็เกลี่ยง่ายทำให้ผิวชุ่มด้วย ขอตินิดนึงตัวนี้กลิ่นมันจะแปลกๆหน่อยนะทุกคน แล้วก็น่าจะมีแอลกอฮอล์ ถ้าเกิดทาลงไปเนี่ยจะรู้สึกถึงกลิ่นของแอลกอฮอล์เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใคร concern เกี่ยวกับแอลกอฮอล์ตัวนี้ก็น่าจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้ง สาม ตัวครีมกันแดดที่เจ๊พูดมาเนี่ยจะเป็นครีมกันแดดที่เจ๊ทำการทดสอบประสิทธิภาพการกันแดดแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ แล้วก็ สาม ตัวนี้มีประสิทธิภาพการกันแดดที่ต่อเนื่องยาวนานประมาณ หกสิบ นาทีขึ้นไปนะคะทุกคน ถ้าเกิดตากแดดจัดต่อเนื่องนะ หกสิบ นาทีขึ้นไปสำหรับเจ๊ถือว่าเก่งมากแล้ว แล้วที่สำคัญคือต้องเนื้อดีด้วยนะ ก็เข้ามา สาม แบรนด์ด้วยกันจ้ะ หมวดถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ การเตรียมผิวแก้ปัญหาผิวต่างๆนะขอเริ่มจากสเปรย์แต่งหน้าหรือเมคอัพสเปรย์เมคอัพ mist อะไรต่างๆนี่เลยจ้ะสเปรย์ที่ใช้ในการแต่งหน้าของเจ๊ในปีนี้มี สอง ตัวด้วยกัน ตัวเดิมก็จะเป็นของจองซามูน Micro Mist ตัวนี้อ่ะตัวนี้ก็จะมาแบบ สอง ปีแล้วมั้ง ตัวนี้มันจะเป็นตัวสเปรย์ที่ใช้ในการสเปรย์ลงบนผิวทำให้ผิวมันมีความ glow มีความชุ่มใช้สเปรย์ก่อนแต่งหน้าก็ได้หรือหลังแต่งหน้าก็ได้นะจ๊ะหัวสเปรย์มันจะมีความบางเบาแล้วก็เป็นฝอยละเอียดเท่าๆกัน มันก็เลยทำให้การ fixing makeup หลังจากแต่งหน้าทำให้เครื่องสำอางไม่เสียหายเพราะว่าตัวสเปรย์ถ้าเกิดมันสเปรย์ใหญ่แล้วเป็นหยดน้ำมันจะทำให้เครื่องสำอางไหลได้นะทุกคนแต่เนี้ยหัวสเปรย์ดีเราก็ให้ finish look แบบ glow ฉ่ำผิวมีความชุ่มชื้นด้วย ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะจ๊ะ ถูกป้ายยามาจากเจ้าแม่โพงกระรอกนะคะยายฮิปโปนั่นเองนะคะ ตัวนี้คือ Caudalie Beauty Elixir Smoothing นะคะทุกคนตัวนี้มันจะเป็นตัวสเปรย์ที่มันมีส่วนผสมของ Essential Oil ธรรมชาติ แล้วก็ส่วนผสมของธรรมชาติ แล้วก็มันมีฤทธิ์ที่จะช่วยทำให้ผิวลดการอักเสบจากแสงแดดหรืออะไรต่างๆ หรือการแพ้อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้หมดเร็วนะสำหรับเจ๊เพราะว่าเจ๊สเปรย์ทั้งวันนะทุกคนออกแดดปุ๊บสเปรย์อะไรปุ๊บสเปรย์อย่างเงี้ยมันทำให้ผิวเย็นลงแล้วกลิ่นก็หอมมาก refresh สุดๆ แล้วถ้าเกิดว่าใช้ระหว่างแต่งหน้าเจ๊ก็จะใช้แบบแต่ก่อนแต่งหน้า หลังจากลงรองพื้นเสร็จปุ๊บลงแป้งฝุ่นโปร่งแสงก็ลงอันนี้สเปรย์นี้อีกหนึ่งที แล้วก็พอแต่งหน้าเสร็จก็สเปรย์นี้อีกหนึ่งทีมันก็เลยหมดเร็วนะคะ ทุกคนคะถือว่าเป็นสเปรย์แต่งหน้าที่เจ๊รู้สึกว่าเหมือนเวลาสเปรย์แล้วแบบเหมือนได้ดมยาดมไปด้วย ส่วนถัดมาก็คือ Make Up Base Primer แล้วก็ Skin Care นะจ๊ะ Make Up Base ของเจเนี่ยก็จะเน้นไปทางแบบว่าให้ความชุ่มชื้น แล้วก็อาจจะมีแก้ไขปัญหาสีผิวบ้าง แล้วก็ Skin Care ก็จะเป็นพวกที่แบบให้ความชุ่มชื้นแบบเร่งด่วนมากๆ เพราะว่าบางทีแต่งหน้าแล้วแบบแต่งหน้าไม่ติดเพราะนอนน้อย หรือว่าผิวแห้งมากผิวพังสุดๆเงี้ยมันจะต้องมีแบบ Skin Care ที่แบบเก่งมากๆ พอลงไปปุ๊บมันแบบสามารถฟื้นเฮือกสุดท้ายของผิว ให้มันขึ้นมาแบบเฮือกแล้วก็แต่งหน้าต่อไปได้อะไรเงี้ยสักหนึ่งเฮือกนะคะ อันนี้ก็มีด้วยแล้วก็มี primer แก้ไขปัญหาเรื่อง texture ผิวเพราะเจ๊มีริ้วรอยเยอะขึ้นนั่นเองนะจ๊ะทุกคนไปดูตัวแรกเลย Yves Saint Laurent Pure Shot Hya Hydra Bounce Essence นะคะทุกคนอันนี้ก็จะใช้ในวันที่แบบโอ้โหผิวแบบโอ้มันไม่มันไม่ไหวแล้ววะมันต้องการเฮือกสุดท้ายอย่างเงี้ยก็จะใช้ตัวเนี้ยลงก่อนเลยค่ะทุกคนเสร็จปุ๊บเจ๊ก็จะใช้ตัววิตามิน Face Base ของ Bobbi Brown ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือใช้เป็นสกินแคร์ก็ได้หรือจะใช้เป็นตัว Make Up Base ทำให้ผิวมันชุ่มชื้นก็ได้นะคะแต่ในวันที่แย่มากๆเจ๊ใช้สองตัวนี้คู่กัน ผิวมันจะได้แบบฟื้นจากความตายมาได้พักหนึ่งใช้เป็นครีมในการบำรุงได้ก็ใช้หลังจากการลง essence อะไรไปได้เลยเป็นครีม หรือถ้าใช้หลังกันแดดเนี้ยก็ได้เหมือนกันแต่ทำหน้าที่เป็น makeup base ทำให้ผิวมันชุ่มชื้นเครื่องสำอางเกาะติดผิวได้ดีขึ้น แล้วก็ยาวนานยิ่งขึ้น แล้วก็ดูให้สีที่สวยขึ้น เพราะว่ามันมีความชุ่มชื้นบนผิวอะเนาะอันถัดมาเจ๊ก็ยังยังคงวางใจกับป้าจองอยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบเป็นทั้งสกินแคร์แล้วก็ makeup base ในการปรับผิวที่มันแบบล้ามากๆเหนื่อยมากๆหรือแห้งผากมากๆให้มันดู glow ขึ้นนะคะ ก็คือจองแซมมุน Essential Mu Cream ตัวนี้นะจ๊ะ ก็คือทำหน้าที่เป็นทั้ง makeup base และสกินแคร์แหละสำหรับเจนะ เพราะว่ามันทำให้ผิวมันฉ่ำน้ำขึ้น แล้วก็ทำให้ผิวมันดูมีความ glow ขึ้น ถ้าเกิดว่าเจอมรสุมแบบผิวมันแพ้ สิวบุกหรือมีรอยอะไรหนักๆเนี้ยแล้วต้องใช้พวกรองพื้นที่ต้องแบบไม่ให้ความปกปิดสูง แต่มันด้าน matte มากๆเนี้ยเจ๊ก็จะผสมอันนี้ลงไป สอง หยดแล้วก็ใช้นะคะ ก็จะทำให้รองพื้นก็แบบว่าปกปิดสูง แต่ว่ายังมีความชุ่มชื้นยังมีความ glow อยู่ หรือผสมลงไปในคุชชั่นก็ได้ มันทำให้มีความฉ่ำขึ้น glow ขึ้นนะคะ อันนี้ก็เลยกลายเป็นไอเทมอเนกประสงค์ที่เจ๊ก็ยังซื้อแบบต่อเนื่องยาวนานอ่ะขวดนี้น่าจะขวดที่ ห้า แล้วนะจ๊ะ เพราะว่ามันใช้อยู่เรื่อยๆ คือใช้ทุกวันที่แต่งหน้าก็ว่าได้นะจ๊ะ ตัวถัดมาจะเป็นตัวที่แก้ไขแบบ texture ผิวที่มันมีความแบบมีร่องลึกร่องริ้วรอยมากขึ้นของเจ๊จะเป็นตัวใหม่ ซึ่งตัวนี้ก็ถูกป้ายมาจากยาฮิปอีกแหละ ตัวนี้เป็นไพรเมอร์ชื่อ Glow Wish by Huda Beauty เนื้อมันจะเป็นลักษณะของไพรเมอร์เหมือนซิลิโคนไพรเมอร์นะคุณ แต่ว่าตรงนี้มันเขียนว่า silicone free ว่ะ เป็น silicone free smoothing primer เห็นปะตรงเนี้ยแต่เนื้อมันลักษณะคล้ายๆอย่างนั้นเลยจริงๆ มันจะมีความหยุ่นหยุ่นหนึบๆ แล้วก็พอลงไปบนผิวอะถ้าดูในกล้องจะเห็นว่าตอนก่อนลงมันก็จะมีความแบบริ้วรอยร่องใต้ตา แล้วก็พอลงไปปุ๊บมันก็จะดูเนียนขึ้นแต่ไม่ได้หายไปเลยนะ มันจะดูเนียนขึ้นระดับหนึ่ง แต่ที่สำคัญก็คือความปรับ texture ผิวให้เนียนขึ้นของมันอะมันไม่ทำให้ผิวเจ๊แห้ง แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเออผิวมันมีความเย็นขึ้นหน่อยๆ แล้วก็ดูมีความแบบ smooth ขึ้นอะทุกคน อันนี้ก็เลยจะกลายเป็นตัวที่ช่วยเบลอผิวทำให้ตัวผิวของเจ๊มันดูมีความเรียบเนียนมากขึ้นแต่งหน้าง่ายขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับตัว Glow Wish by Huda Beauty ตัวนี้ รองพื้นปีนี้เข้ามา สี่ ตัวกับอีกหนึ่งคุชชั่น ตัวแรกที่เจ๊ขอพูดถึงก่อนเลยเพราะว่าใช้บ่อยมากๆ ก็คือตัวนี้ NARS Light Reflecting Foundation เจ๊ใช้สี Stromboli นะคะทุกคนจริงๆแล้วว่าสีผิวเจ๊ตอนนี้มันจะเป็นสีผิวที่อ่อนกว่า Stromboli แต่ตอนซื้อสีผิวมันเข้มตากแดดบ่อยนะคะ ก็เลยใช้สีนี้มาเรื่อยๆนะคะทุกคน NARS Light Reflecting ตัวนี้พูดเลยว่าคนผิวแห้งอ่ะควรมีติดตู้ไว้เลยหนึ่งเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมี body ที่แบบว่าพอลงผิวอ่ะมันให้ finish ผิวที่ฉ่ำดูเป็นงานแบบ glow ดูผิวสุขภาพดี แต่ในขณะเดียวกันมันปกปิดสูงมาก คุณปกปิดดีมาก แล้วก็เป็นรองพื้นที่ body ค่อนข้างตึบสำหรับคนผิวแห้ง แต่ว่ามีพวกรอยสิวรอยอะไรรอยตำหนิผิวเยอะๆอะตัวเนี้ยก็คือจะช่วยได้มาก แล้วก็จะช่วยแบบปกปิดพวกตำหนิพวกนั้นอะได้เยอะมาก ในขณะเดียวกันก็ยังทำให้ผิวมันดูเป็นงานผิวงานธรรมชาติด้วยนะทุกคนสำหรับตัวนี้มันจะมีความ drop นิดนึงไม่เยอะมากนะจ๊ะสำหรับเจ๊ถือว่ารับได้ ถ้าเกิดแลกกับงานผิวที่สวยมากๆของเขาที่ให้มาฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวแรกที่แนะนำมากสำหรับคนผิวแห้งนะสำหรับ NARS Light Reflecting Foundation Foundation ตัวนี้จ้ะ ตัวถัดมา Bobbi Brown Intensive Skin Serum ทุกคน Bobbi Brown ตัวนี้เจ๊ใช้สี ดับเบิลยู ศูนย์ ห้า หก นะ เป็นรองพื้นผิวฉ่ำที่ให้การปกปิดปานกลางถึงมาก แต่พอบิวเพิ่มเนี่ยจะได้การปกปิดที่มากขึ้น เป็นรองพื้นที่เหมาะมากสำหรับคนผิวแห้งเพราะว่ามันมีสารบำรุงผสมอยู่ในรองพื้นด้วยเถอะแล้วมันก็จะทำให้ผิวดูสุขภาพดี ดูมีแบบน้ำหล่อเลี้ยงผิว แล้วก็ทำให้ผิวดูเรียบเนียนขึ้นด้วยนะจ๊ะ body ก็จะมีความแบบกลางๆหน่อยไม่ได้หนักมากเท่า NARS Light Reflecting เมื่อกี้นี้ แต่ว่าก็ทำให้ผิวมันดูมีความแบบเรียบเนียนได้ดีสำหรับคนที่แบบว่าผิวไม่ได้เรียบมากแบบเจนะจ๊ะ ตัวถัดมาเป็นตัวใหม่สำหรับปีนี้นะคะทุกคน เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่เจ ได้ลองเครื่องสำอางของ Sephora เยอะมาก แล้วก็เจอของดีของเด็ดหลายตัวทั้งแบบถูกและดีแล้วก็แพงแต่คุ้มด้วยนะคะ ตัวนี้ก็น่าจะเข้าในพวกของแพงแต่คุ้มเพราะราคาค่อนข้างสูงหน่อยนะคะ ชื่อว่า Pat McGrath Lab Skin Felt ตัวนี้นะจ๊ะทุกคนเจ๊ใช้สี Light Medium สิบนะจ๊ะ ตัวนี้จะเป็นรองพื้นที่แบบให้งานผิวที่ finish ดูแบบดูผิวผิวธรรมชาติมากค่ะคุณ มันบางมากก็เหมาะสำหรับคนผิวแห้ง แล้วก็เหมาะกับคนผิวแห้งมาก เพราะว่า finish มันแบบทำให้ผิวดู glow ดูฉ่ำดูสุขภาพดีอะแต่ว่ามันเหมาะกับคนที่ไม่มีปัญหาผิวมากนักนะ เพราะว่าความปกปิดของมันเป็นปกปิดน้อยถึงปานกลางนะคะทุกคน body ของรองพื้นเนี่ยไม่หนักมาก มีความโปร่งค่อนข้างสูง ก็เลยให้การปกปิดน้อยไปด้วยนะคะ แต่สำหรับคนที่แบบไม่ชอบความหนักหน้า หรือไม่ต้องมีอะไรที่ต้องปกปิดมาก รองพื้นตัวนี้เป็นรองพื้นงานผิวที่แบบสวยจริง อยากให้ลองสักหนึ่งกลุ่มจริงๆจ้ะสำหรับ Pat McGrath นะจ๊ะ ตัวถัดมาเป็นของ It Cosmetics ค่ะทุกคนยังคงใช้อย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับ Your Skin But Better Foundation นะจ๊ะ เพราะว่าเป็นรองพื้นที่เนื้อค่อนข้างบางมาก แต่ว่าเม็ดสีใส่มันแน่นสุดๆ ความหมายของความเนื้อบางและเม็ดสีแน่นคืออะไรรู้ไหมถ้าเกิดว่าเรามีรอยสิวหรือรอยอะไรบนผิวอะตัวเม็ดสีที่มันแน่น ๆ ของเขาเนี่ยมันก็จะช่วยปิดพวกรอยสิวได้ดี แต่ไม่ทำให้ดูเป็นงานแบบอุ้ยแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบความปกปิดดี แต่ว่าเนื้อบางสบายผิวอะทุกคนแถมในตัวเนี้ยก็ยังมีส่วนผสมของสกินแคร์ใส่ลงมาด้วย เพราะงั้นคนผิวแห้งที่ค่อนข้างแบบโอ้ผิวแย่แล้วแบบเจ๊ก็เลยรักมากก็ใช้เป็นขวดที่ สอง มานะคะ ตัวสุดท้ายสำหรับครึ่งปีนี้นะ ก็เป็นคุชชั่นหนึ่งเดียวที่เข้ามานะคะ เจ๊ขอไม่พูดถึงตัวจองซามุนที่ใช้มา เพราะว่าจองซามุนคุชชั่นเจ๊พูดถึงทุกปีเลยปีนี้ขอพูดถึงตัวใหม่แบรนด์ไทยบ้างนะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ของฉัตรคอสเมติกนะคะ ชื่อว่าฉัตร Perfect Cover Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกเจ๊ใช้สี ศูนย์สาม นะคะคุณคุชชั่นตัวนี้เป็นคุชชั่นที่ให้ลุคผิวแบบอิ่มน้ำปกปิดปานกลางนะ ไม่ได้ปกปิดมาก แต่ถ้าเกิดบิวเพิ่มก็ได้การปกปิดที่ดีขึ้น แล้วก็เนื้อคุชชั่นเนี่ยให้งานผิวสวยไม่ drop ระหว่างวัน แล้วก็เฉดสีเนี่ยต้องยอมรับว่าด้วยความที่เป็นคุชชั่นแบรนด์ไทย ฉะนั้นเฉดอ่ะมันก็เลยจะเป็นเฉดที่ตรงกับสีผิวของสาวไทยดีมากเลยนะคะทุกคน แต่ในเรื่องของราคาก็ไม่ได้ถูกนะ เพราะว่าราคาของเขาก็แต่แต่เคาน์เตอร์แบรนด์เหมือนกันเพียงแต่ก็ไม่ได้สูงมาก พอมีเซลล์อย่างเงี้ยราคาจากพันกว่ามันก็จะเหลือแบบ เจ็ดร้อยเก้าสิบ หกร้อยเก้าสิบอะไรประมาณนี้ก็ยังพอรับได้นะจ๊ะ กับคุณภาพแล้วก็packaging ที่มาแบบอู้เวอร์วังอลังการมากเลยนะคะสำหรับฉัตร Perfect Cover Cushion ตัวนี้จ้า คอนซีลเลอร์จ้า คอนซีลเลอร์ปีนี้พูดเลยว่าเลือกไม่ยาก เพราะว่าเจ๊เจอคอนซีลเลอร์ที่แบบ โอ้โห เป็นเขาเรียกว่าคู่ใจคู่บุญของคนที่มีริ้วรอยใต้ตา ใต้ตาเหี่ยวใต้ตาดำใต้ตามีความแห้ง แล้วก็แบบใต้ตามีความแบบพอขยับยุกขยิบปุ๊บ ถ้าคอนซีลเลอร์ไม่ดีมันจะตกร่องกลายเป็นเส้นๆ ไม่สวยค่ะทุกคน แต่ปีนี้เป็นปีที่เจ๊เจอคอนซีลเลอร์คู่ใจ สาม ตัวด้วยกันค่ะ พูดเลยว่าใครที่มีปัญหาแบบเดียวกับเจ๊สามตัวนี้เอาอยู่ ตัวแรกนะจ๊ะ ก็คือตัวเดิมตัวคนดีคนเดิมของเจ๊ Anastasia Beverly Hills Magic Retouch ตัวนี้นะคะทุกคน เป็นคอนซีลเลอร์ที่พูดเลยว่าเป็นคอนซีลเลอร์ที่ the best ของเจ๊เลย เพราะว่ามันเป็นคอนซีลเลอร์ที่ตึบมาก ปิดดีมาก ปิดแน่นมาก แล้วก็ความยืดหยุ่นแบบดีม มาก ลงใต้ตานี่ไม่เคยพลาดค่ะทุกคน งานไหนงานนั้นถ้าต้องการงานกริบต้องควักคอนซีลเลอร์ของ Anastasia Beverly Hills ตัวนี้มา เพราะไม่งั้นก็คือใต้ตาไม่กริบนะจ๊ะ ตัวนี้จะใช้เบอร์ ศูนย์เจ็ด ซึ่งเป็นเบอร์ที่แบบมีความสว่าง สว่างกว่าผิวจริงๆเจ๊ เพราะว่าหลังๆเจ๊แต่งหน้าแบบโตอิน ฉะนั้นเวลาลงคอนซีลเลอร์บางทีเจ๊จะลงแบบว่าเลือกที่มันทำหน้าที่เป็นไฮไลท์ให้ด้วย ก็เลยจะเลือกสีที่มันแบบเบอร์ที่มันสว่างสว่างกว่าสีผิวค่อนข้างข้ามเฉดหลายเฉดนิดนึงนะจ๊ะ แต่ว่ายัง undertone เดิมนะเห็นปะมันจะมีความแบบเออเห็นว่าเออตรงนี้สว่างมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ลงแป้งลงไฮไลท์ที่แบบฝุ่นไปมันก็จะล้อกันไปอย่างเงี้ยนะสองตัวถัดมาเป็นตัวที่เจ๊ใช้บ่อยหลังๆเนี่ยใช้บ่อยตั้งแต่ได้มานะจ๊ะ เพราะว่าเฮ้ยมันดีมากจริงคุณ เป็นของ It Cosmetics เหมือนกัน Bye Bye Dark Spot Concealer บวกเซรั่มนะจ๊ะ เป็นตัวคอนซีลเลอร์ที่ให้มาทั้งตัวคอนซีลเลอร์ตรงนี้ แล้วก็ตัวที่เป็นแบบพู่กันเป็นตัวแปรงที่เกลี่ยตัวคอนซีลเลอร์ก็จะสะดวกดี ตัวนี้ก็จะเป็นลูกรักเวลาเดินทางต่างๆ เพราะว่ามันไม่ต้องพกแปรงแต่งหน้าหรือฟองน้ำเพื่อเกลี่ยแล้วมันอีกละ เพราะว่ามันมีอยู่แล้วอะตัวเนี้ยเออพอเอาอันนี้ป้ายบนตาปั๊บปุ๊บเราก็สามารถที่จะเปิดหัวของหลอดตัวนี้ แล้วก็ใช้ในการเกลี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บจบสบายก็คืออันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ the best มากสำหรับการเดินทางของเจนะก็จะเป็นคอนซีลเลอร์ที่ติดกระเป๋าแต่งหน้าบนรถบ่อยมากๆ แล้วก็เนื้อยืดหยุ่นสูงฉ่ำมาก แล้วก็ปกปิดค่อนข้างดีนะจ๊ะ แต่ว่าก็จะน้อยกว่า Anastasia Beverly Hills นิดนึงนะในเรื่องความตึบตัว Anastasia ก็จะตึบที่สุดใน สาม ตัวนี้ แต่ในเรื่องของเนื้อไม่มีใครเป็นรองใครเลย ตัวถัดมาเป็นอีกตัวหนึ่งที่เจ๊แบบอูรักเลยอะปกติเจ๊ใช้ตัวคอนซีลเลอร์ฝาม่วงของเขา เขาออกตัวใหม่ชื่อ Tarte Shape Tape Radiance ตัวนี้นะจ๊ะ เป็นตัวคอนซีลเลอร์ที่มีความแบบตึบด้วย ยืดหยุ่นสูงด้วย แล้วก็มีความฉ่ำด้วยเหมาะกับคนที่ผิวแห้งๆแบบเจ๊ แล้วก็ใต้ตามีความแบบว่าขาดน้ำผิวขาดน้ำเนี่ยคือเลิศมากเจ๊ลืมน้องฝาม่วงไปเลย ใช้น้องฝาทองก็คือแบบโอ้โหแล้วมันเบามาเถอะสมกับคำเคลมของเขาที่แบบบางเบาเหมือนดุจขนนกอะไรของเขานั่นนะมันบางเบาจริงๆ แล้วก็สำหรับคนที่มีแบบริ้วรอยใต้ตาไม่พลาด สาม ตัวนี้นะ ใครที่มีปัญหาแบบเจ๊ไปซื้อเจ๊ละการันตีเลยว่า ดีจริงใช้แล้วไม่ผิดหวังถึงแม้ว่าราคาค่าตัวนางค่อนข้างสูง แต่แพงแต่คุ้มจ้ะสามตัวนี้เลย แป้งฝุ่นโปร่งแสงที่เจ๊ก็ยังคงใช้ต่อเนื่อง แล้วก็หมดแล้วหมดแบบหมดเลยจริงๆ ต้องซื้อใหม่แล้วนะคะ ก็คือของ Sulwhasoo ตัวนี้นะคะ Sulwhasoo Perfecting Powder นะจ๊ะทุกคนตัวนี้มันเป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงที่แบบเนื้อมันบางมาก แล้วก็ไม่รบกวนสีของเมคอัพนะ ปกติแล้วแป้งฝุ่นโปร่งแสงที่เจ๊ใช้อะเจ๊ใช้หลังจากใช้เซตพวกรองพื้นหรือคอนซีลเลอร์น้ำๆใช่ป่ะฉะนั้นถ้ามันแบบอนุภาคมันไม่เล็กอะมันไม่เนียนมันไม่ละเอียดเนี่ยบางทีมันเป็นก้อนแล้วมันก็จะทำให้การแต่งหน้าแบบมันมึดหมัดขัดใจทุกคนเป็นก้อนตรงจมูกเป็นก้อนตรงซอกหรือเป็นก้อนตรงเนี้ยนั่นแหละมันแบบมันมันเป็นความที่ไม่เนียนไม่ค่อยละเอียดของแป้งที่เราเซตนะแต่ว่ามันอาจจะแบบรวมกับเทคนิคอื่นที่เราใช้ด้วย แต่อะไรที่ตัดความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดความก้อนความคราบได้เจ๊ก็จะตัดให้หมดนะคะแล้วหนึ่งในนั้นก็คือตัวแป้งฝุ่นโปร่งแสงที่ใช้นะคะฉะนั้นโซวาซูตัวนี้ก็ยังคงเป็นที่หนึ่งในใจของเจ๊อยู่นะคะถัดมาจะเป็นแป้งอัดแข็งที่ไม่ผสมรองพื้น แป้งชนิดนี้จะใช้เป็นแป้งที่แบบว่าเซตพวกรองพื้นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือจะใช้เดี่ยวๆในวันสบๆก็ได้ มันจะทำให้ผิวมันดูเบลอๆซับความมันทำให้ผิวมันดูมีเหมือนฟิลเตอร์นะคะทุกคนโดยที่ไม่หนักผิวแล้วก็ดูไม่เหมือนการใช้แป้งแป้งพับทั่วไปที่แบบว่ามันจะมีความแป้งให้เห็นนะอันนี้จะเป็นความแบบธรรมชาติมากขึ้น ซึ่งตอนนี้กำลังฮิตกันมากนะจ๊ะสำหรับแป้งแบบนี้นะจ๊ะสองแบรนด์ที่เจ๊ใช้อยู่เป็นประจำแล้วก็มักจะหยิบติดกระเป๋าไปก็คือตัวนี้ NARS นะคะเป็นเจ๊ใช้ตัว NARS Moon Wave นะจ๊ะ Moon Wave มันก็จะเป็นแบบสีนี้นะทุกคนมีความสีเหลืองค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะว่า undertone เจ๊ undertone เหลืองนะคะทุกคน Moon Wave ตัวนี้นอกจากจะทำให้ผิวมันดูเบลอมันดูมีความแบบว่าอ่าเนียนมันดูมีความแบบว่าใสๆโดยที่ไม่เหมือนแต่งหน้าแล้วเนี่ยมันยังทำหน้าที่แบบว่าทำให้สีผิวเราเท่ากันแล้วก็ดูทำให้ผิวมันดูเปล่งปลั่งขึ้นด้วยนะจ๊ะแล้วก็จะมีตัว shimmer เล็กๆอยู่ในแป้งด้วย เนี่ยประมาณนี้มันจะมี shimmer เล็กๆทำให้ผิวมันดูมีความแบบสะท้อนแสงหน่อยๆซึ่งเจ๊ชอบมากนะคะทุกคนถัดมาก็คือ Fenty Beauty นะจ๊ะอันนี้ของแม่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะแม่หันต้องมาทุก season จริงๆเจ๊ชอบในตัวแม่แล้วก็ชอบในเครื่องสำอางแม่ด้วยเพราะเครื่องสำอางแม่ก็ถือว่าเป็นเครื่องสำอางที่ราคาดีอยู่ถ้าเกิดว่ามองในแง่มุมของ counter brand นะจ๊ะราคาเขาแบบว่าก็ไม่ได้ถูกหรอกแต่ว่าความพันกว่านิดๆหรือ เก้าร้อย ปลายๆของเขาแบบออกมาดีตลอดนะคะก็คือตัวนี้จ้ะ Fenty Invisimatte นะคะความแปลกก็คือมันชื่อ Invisimatte นะแต่เจ๊ใช้ได้แล้วก็ใช้ดีด้วยนะคะจนกลายเป็นแบบลูกรักเลยพกติดตัวไปตลอดถ้าวันปกติเจ๊ก็จะพกคู่กับ It Cosmetics ที่เป็นคอนซีลเลอร์ตะแกะที่มีหัวแปรง brush brush อ่ะก็พกคู่กันไปเลยลงอันนั้นเสร็จปุ๊บลงอันนี้ต่อนะจ๊ะหรือถ้าวันไหนแบบว่าไม่ทันจริงๆลงอันนี้ matte เดียวอย่างเดียวเงี้ยมันก็ยังทำให้หน้ามันดูมีความนวลเนียนแล้วก็ดูสวยใสได้นะจ๊ะพกไปเติมระหว่างมันได้ส่วนอันต่อมาก็จะเป็นแป้งพับที่เรารู้จักกันดีก็คือแป้งที่ผสมรองพื้นด้วยนะคะทุกคนตัวนี้จะไม่ใช้หลังจากการลงรองพื้นน้ำนะเพราะว่ารองพื้นน้ำให้ความปกปิดไปแล้วไม่ต้องการปกปิดอะไรอีกแล้วฉะนั้นใช้พวกแป้งฝุ่นโปร่งแสงหรือแป้งฝุ่นอัดแข็งเมื่อกี้ได้แต่ว่าแป้งพับนี่ไม่ได้นะคะอันนี้ใช้เดี่ยวๆหรือใช้ touch up ระหว่างวันจากการแต่งหน้าด้วยรองพื้นน้ำได้นะคะสองแบรนด์ที่เข้ามาปีนี้พูดเลยว่าตัดสินใจไม่ยากเพราะว่ามันดีจริงๆอ่ะทุกคนใช้บ่อยมากนะคะแบรนด์แรกก็คือ Katy Cosmetics ค่ะทุกคน Katy Embrace On Stage Perfect Skin Powder มันดีจริงๆดีมากดีตั้งแต่รูปลักษณ์ความเวอร์ของตลับความแบบตลับหนังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ความเนื้อแป้งเนื้อแป้งดีมากจริงๆทุกคนสำหรับคนที่มองหาแป้งที่แบบให้ความนวลเนียนแล้วก็แบบไม่ตกล่องไม่ cakey ระหว่างวันเพราะว่ามันละเอียดมากมากมากจริงๆนะเจรู้สึกว่า Katy Cosmetics อะช่วงหลังๆทำเครื่องสำอางออกมาค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะแป้งตัวนี้ขออวยศให้เลยว่าถ้าเกิดว่าใครอยากลองอะราคาเขาอาจจะไม่ได้แบบ สองสามร้อย แต่ว่าถ้าอยากลองนะซื้อเลยเพราะว่ามันดีมากๆอันถัดมานะจ๊ะก็จะเป็นแป้ง Cute Press One Two Beautiful Airy Matte ตัวนี้ตัวนี้เจ๊จะใช้สีศูนย์หนึ่งเลย Porcelain ซึ่งใช้บ่อยมากเห็นปะมันจะมีความบุ๋มลงไปแต่ว่าเจ๊จะไม่ได้ใช้ทั้งหน้าใช้แบบข้างล่างเนี้ยหลังจากที่แต่งหน้าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้จะเป็นความลับนิดนึงของเจ๊ก็คือเวลาแต่งหน้าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเจ๊จะใช้แป้งที่มีความสว่างแบบเนี้ยลงส่วนที่เป็นไฮไลท์แล้วก็ส่วนเนี้ยมันจะเป็นส่วนที่มันมีความแบบไหลง่ายเยิ้มง่ายใช่ปะเจ๊ก็จะลงในส่วนนี้บางๆใต้ตาข้างซอกจมูกแล้วก็คางข้างซอกปากตรงนี้สองอันเนี่ยเจ๊จะใช้ตัวนี้เลยของ Cute Press นะคะ One Two Beautiful Airy Matte ตัวนี้คือต้องมีติดบนโต๊ะไว้เลยตัวเนี้ย ที่เขียนคิ้วขออวยยศให้ ห้า ตัวนี้จ้ะทุกคน อันแรกตัวนี้ของเคสดินสอเส้นดินสอแบบเล็กๆ แล้วก็คิ้วเป็นเงาๆ ไม่กระตกกระตาก แล้วก็ให้สีดีมากๆ อันเนี้ยแล้วก็อันที่สองเป็นของน้องฉัดนะคะ ทุกคนเป็นที่เขียนคิ้วที่มีคอนซีลเลอร์อยู่ข้างนี้ด้วยนี่ข้างนี้เป็นคอนซีลเลอร์ก็สะดวกไปอีกอันหนึ่งแล้วก็ของซูเปอร์มัมอันนี้คือออกมาเพิ่งออกมาได้ประมาณ สอง เดือนป่ะแต่ว่าพูดเลยว่าหยิบใช้บ่อยมาก มันเป็นที่เขียนคิ้วที่แบบดันตัวเนี้ยให้ดินสอเขียนคิ้วมันขึ้นมาได้ปึ๊บอย่างนี้แล้วก็ดันลงปึ๊บเนื้อเป็นเนื้อดินสอที่แบบไม่ยุ่ยจนเกินไป ไม่อ่อนจนเกินไปแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไป เวลาเขียนอะก็คือกะน้ำหนักมือได้ง่ายสำหรับมือใหม่เจแนะนำเลยนะ ตัวนี้ดีมาก ถัดมาเป็นของเมลินดาค่ะตัวนี้เมลินดาจะเป็นตัวใหม่เหมือนกันนะ ตัวนี้จะเป็น Smart Auto Slim ตัวนี้ก็คือ slim จริง ๆ เล็กมาก แล้วก็เขียนง่ายจะเขียนแบบเขียนก่อนตามรูปคิ้ว แล้วก็ใช้แปรงแบบแปรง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 ให้มันดูเป็นเงาๆแล้วก็เขียนแบบเน้นเส้นอีกทีให้มันขึ้นเป็นเส้นๆอ่ะก็ได้ เพราะว่าความคมมันได้ขนาดนั้นจริงๆ แต่พอต้องการเกลี่ยมันก็ฟุ้งให้ค่ะทุกคน แล้วความแปลกของตัวนี้ก็คือเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาไปลองสีบนแบบหลังมือหรืออะไรเงี้ยนะสีมันจะไม่ค่อยออก แต่ถ้าเกิดเอามาลองที่ขนคิ้วอะที่มันมีความน้ำมันที่มันมีความเส้นขนอะไรเงี้ยสีมันจะออกอีกแบบหนึ่งดีกว่าออกดีกว่านะคะเจก็เลยแบบเออเก๋เก๋มากๆนะคะอันสุดท้ายตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าอ่ะของ counter brand ตัวเข้ามานะคะของ Anastasia Beverly Hills นะคะทุกคนตัวนี้จะเป็นดินสอเขียนคิ้วที่เขียนง่ายให้เส้นชัดก็ได้ให้เส้นเบลอก็ได้และที่สำคัญกันน้ำนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่สามารถใช้แบบว่าสะกิดขนคิ้วที่มันแหว่งๆหายไปได้ด้วยเพราะว่าคอนเซ็ปต์เส้นของมันค่อนข้างเล็กนะคะฉะนั้นเจ๊ก็เลยเอาเข้าโผใช้แล้วชอบมาด้วยนะคะและดินสอเขียนคิ้วทั้งห้าอันนี้เป็นดินสอเขียนคิ้วที่สำหรับคนเหงื่อเยอะใช้ได้แต่อาจจะไม่ได้ถึงขนาดว่าอุ้ยเขียนไปเล่นน้ำลงทะเลเนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้น เถอตัวถัดมาจ้ะอายไลเนอร์อะไรใจนะจ๊ะปีนี้นี่พูดเลยว่าฝนตกช่ำมากฉะนั้นอายไลเนอร์ที่ถืออยู่เนี่ยทุกตัวกันเหงื่อและหลายๆตัวเวลาโดนน้ำโดนฝนเนี่ยมันไม่เยิ้มแบบเป็นแพนด้าดำๆอ่ะมันอาจจะหลุดออกมาเป็นแบบเป็นก้อนๆหรืออะไรก็ตามแต่ไม่ไม่ดำอ่ะทุกคนตัวแรกก็คือลากาสตัวนี้เป็นอายไลเนอร์ที่มีสองสีเลยน้ำตาลดำแล้วก็ตัวที่สองคิ้วเพรสตัวนี้คิ้วเพรส all day all night ตัวนี้พูดเลยว่า all day all night จริงๆสำหรับคนที่ต้องการความทนทนจริงทนตะโกนมากๆเลยนะคะทุกคนคะอีกตัวหนึ่งที่แบบให้เรื่องความทนเลยก็คือเดจาวูตัวนี้ค่ะทุกคนใครที่แบบว่าเหงื่อเยอะมากแล้วก็แบบต้องผจญเหงื่อผจญน้ำอะเดจาวูตัวนี้อันถัดมาของซุปเปอร์มัมตัวนี้ก็กันน้ำกันเหงื่อนะจ๊ะแล้วก็สีสวยหัว applicator ดีมากเพราะว่าหัว applicator ของตัวอายไลเนอร์ทั่วไปอะบางทีแบบมันจะแตกเป็นเส้นแยกกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่ของซุปเปอร์มัมก็คือแบบดีมากระหว่างวันเนี่ยไม่หยาเยิ้มด้วยนะจ๊ะอันสุดท้ายของเคสเคสเนี่ยพูดเลยว่าใครที่ต้องการเส้นอายไลเนอร์ที่แบบเล็กเล็กแบบเล็กมากเนี่ยเคสเลยเคสเลยเพราะว่าเห็นปะพอดูความคมของมันเล็กมากเธอเนี่ยเล็กแบบสุดๆเลยสามารถที่จะแบบว่าเนี่ยเห็นปะคมมากคมแบบเลยอันเนี้ยก็คืออีกตัวหนึ่งที่เจรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดอยากได้งานแบบ liner เส้นเดี่ยวคมๆดูสะอาดสะอาดเคสต้องมาและที่สำคัญคือมันก็กันเหงื่อด้วยนะจ๊ะ สีมาสคาร่าที่เจ๊ขอการันตีเลยว่ากันน้ำจริงๆแบบสุดๆ ก็คือสีตัวนี้อ่ะทุกคนตัวนี้ก็คือของจองสมุนนะของของป้าจอง ตัวสีแดงนี้ก็คือเป็นมาสคาร่าที่แบบกันน้ำด้วย แล้วก็เป็นมาสคาร่าที่ทำให้ขนตาแบบเรียงเส้นงอนโค้งสวยโดยที่แบบว่าดูสะอาดสะอ้านด้วยสำหรับคนที่ชอบจับช่อขนตาเวลาแต่งหน้าตรงนี้ก็คือได้เลย อันที่สองก็คือเบียร์ Never Die ตรงนี้ Never Die จริงๆทั้งสี่ตัวนี้เจ๊จะชอบปัดไปเล่นฟิตเนสไปฟิตเนสหรือว่าไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยไม่เยิ้มเลยเบียร์ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบทนจริงๆ แล้วก็สวยมากนะคะทุกคน อันถัดมาก็คือของ Super Mom Super Mom เนี่ยก็คือชื่อของเขาคือ Long and Curling ใช่ป่ะ แล้วพูดเลยว่าเป็นมาสคาร่าที่แบบทำออกมาเหนือความคาดหมายมากสำหรับแบรนด์ไทยนะ เพราะว่ามันเป็นมาสคาร่าที่ถ้าพูดการตามตรงเจ๊ว่าต่อสองตัวเนี้ยสูสีมากเลยนะ แล้วราคาก็คือแบบห่างกันสุด แต่คุณภาพก็คือได้นะจริงๆ เพราะว่าของ Super Mom อ่ะมันมีความปัดเล้าขนตาเรียงเส้น ขนตางอนทั้งวัน แล้วก็ดูสะอาดดูไม่เคลอะไม่เป็นก้อนและที่สำคัญมันกันน้ำสุดถึงขนาดต้องออกตัว remover ของมันออกมาทุกคนโดยเฉพาะเพื่อใช้ล้างมาสคาร่าตัวนี้เพราะ Makeup Remover ปกติล้างออกไม่หมดนะจ๊ะพูดเลยเพราะมันทนมาก ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากได้มาสคาร่าแบบถูกทนถึกดี แล้วก็ปัดแล้วโค้งทั้งวันคือ Super Mom พูดเลย อันเนี้ยขออวยขอเชียร์เลยเพราะว่ามันดีจริงๆ เป็นมาสคาร่าที่ใช้แบบจนจะหมดอะทุกคน อันสุดท้ายที่เพิ่งเจอมาแล้วก็ทำความรู้จักกันได้ประมาณ สอง เดือนนะคะสำหรับ Cute Press Dolly Eye Jet Set ตัวนี้เป็นมาสคาร่าอีกตัวที่โคตรทนโคตรถึกเหมือนกัน ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เข้ามาในโผนะจ๊ะ ซึ่ง สี่ ตัวนี้พูดเลยว่าสามารถปัดไปเล่นฟิตเนสได้ หรือถ้าเกิดวันไหนที่รู้สึกว่าต้องเจอฝนแน่ๆ ปัดไปแล้วการันตีเลยว่า ไม่เยิ้มแน่นอนจ้า อ่ะทุกคนในส่วนของเครื่องสำอางสีสีอย่างพวกลิปสติกหรือ บลัชออนอะไรอย่างเงี้ยเจ๊ขอไม่พูดถึงแล้วกันนะ เพราะว่ามันใช้แล้วแบบมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะแล้วก็มันเป็นอะไรที่มาเร็วไปเร็วมากเจ๊ก็เลยแบบอ่ะขอไม่พูดถึงแล้วกันขอพูดถึงเครื่องสำอางที่เป็นโครงสร้างหลักๆของการแต่งหน้าเลยแล้วกันนะคะก็คือที่พูดมาทั้งหมดนั้น บอกเลยว่าทุกตัวที่เจ๊เอามาเข้า favorite ในปีนี้เป็นทุกตัวที่รู้สึกว่าใช้แบบซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วรู้สึกว่าใช้แล้วปลอดภัย รู้สึกว่าการแต่งหน้าวันนั้นน่าจะปลอดภัย แล้วก็จะไม่โป๊ะระหว่างวัน แล้วก็จะรู้สึกมั่นใจมากๆนะคะ เพราะมันเป็นสิ่งที่ใช้แล้วชอบนั่นเองค่ะทุกคน และถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเข้าไว้ใน YouTube หรือไลค์คอมเมนต์แชร์ใน Facebook Fanpage นะจ๊ะทุกคนคะ และสำหรับใครที่สนใจการแต่งหน้าลุคนี้นะคะ เดี๋ยวเจ๊ทำคลิปแยกไว้ให้ แต่วันนี้เจ๊ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ